ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถนะคะ วันนี้ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ มารีวิวรถไถโคโบต้ารุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ทั้งสองคันค่ะ ตัว ดี ที คันแรกนะคะ ปี หกสอง ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีหน้ากากกันชนด้านหน้า มีผานพวนให้ค่ะ เป็นตาช้าง ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี Heavy Plus นะคะ คันนี้ใส่ยางใหม่ให้สี่เส้นค่ะ เช็ครั่วซึม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยบวกทั้งงานสีทั้งคันค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะคะ คันนี้เก็บสีสันเพื่อความสวยงามค่ะ ราคาอยู่ที่ ภายในสีเดิมนะคะ เก็บสีเป็นบางส่วน ส่วนเปลือกนอกนี่เก็บสีทั้งคันค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงค่ะ อีกคันหนึ่งนะคะ ตัว สี่สิบ ดี ที คานโค้ง ปี หกสอง ค่ะ ตัวรถชุดหน้ากากกันชนด้านหน้า แล้วก็ใบดันคานโค้ง แล้วก็มีผานพวนค่ะ ตัวนี้เก็บสีกระทะล้อทั้งสี่ล้อ เก็บสีผาน ส่วนตัวรถสีเดิมทั้งหมดค่ะ ตัวนี้หนึ่งอ่าไม่ใช่หนึ่ง สองพันสามร้อยชั่วโมง ปีหกสอง สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ ได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่ค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมเหมือนกันนะคะคันนี้ แผ่นปูเดี๋ยวหาใส่ให้นะคะ ตัวนี้ ส่วนยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยางหน้าเราใส่ให้ใหม่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน กับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ สี่สิบ ดี ที ปี หกสอง ทั้งสองคันค่ะ มาดูการทำงานของ แอล สี่สิบ ตัว สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ยางใหม่สี่เส้น หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงค่ะ พวกชุดของเหลวต่างๆเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ แล้วก็ชุดไฟต่างๆติดหมดแต่ติดนะคะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกติเครื่องยนต์สามสูบค่ะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ได้ยางใหม่ไปสี่เส้น แล้วเราก็มีจัดส่งให้ฟรีในระยะ หนึ่งถึงสามร้อย กม ค่ะ หนึ่งถึงสามร้อย กม เราส่งให้ฟรีนะคะ สนใจก็แวะเข้ามาชม มาทดลองขับที่หน้าร้านของเราได้ตลอดเลยค่ะ เปิดบริการทุกวันนะคะ แปดโมงเช้า ไปจนถึงประมาณ อ่า เกือบจะหกโมงเย็นค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเดิน เดินหนีลมก่อน <laughs> หนีฝุ่นก่อน <laughs> ค่ะ พวกนี้เครื่องดีเกียร์ดีไม่มีอายนะคะ ก่อนที่จะเก็บสี รถคันนี้ก็มาเป็นรถไล่มาแท้ๆเลยนะคะ แต่ว่าเรามาเก็บสีเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วก็เช็คระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมใช้นะคะ ปีหกสองเอาไปใช้งานกันยาวๆเลยค่ะ ได้ยางใหม่ไปสี่เส้นนะ ยางเดิม ยางเดิมถามว่ารถ อ่า แค่พันแปดทำไมถึงได้เปลี่ยนยางใหม่ รถสายจอดนะคะ รถสายจอดยางเขาแตกลายงา มันเลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าขายแบบยางแตกลายงา มันก็ขายไม่ได้เหมือนเดิมเนาะ ก็ต้องใส่ยางใหม่ให้ลูกค้าเหมือนเดิมค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาททางเราจำหน่ายเงินสดนะคะ ไม่มีผ่อนไม่มีดาวค่ะ กับรับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านมานะคะ ระบบหม้อน้ำปกติค่ะ ภายในห้องเครื่องก็ยังสวยๆนะคะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ พวกชุดโฟวินต่างๆก็แน่นๆเลยนะคะ ลูกหมากลูกปืน เก็บทำเรียบร้อยค่ะ ฝากหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวไปดูตัว อ๋อ เดี๋ยวไปดูท้าย พี ที โอ ค่ะ เพลาปั่น พี ที โอ ทำงานปกติแกนเต็มๆเลยนะคะ ตัวช่วงท้ายแขนปรับตัวกลางก็เปลี่ยนให้ใหม่ซ้ายขวากับโซ่ข้างสี่ตัวห้าตัวนี้ใส่ให้ใหม่หมดเลยนะคะ ชุดไฟท้ายใส่ให้ใหม่ส่วนไฟเลี้ยวจากเจ้าของเดิมค่ะ คันนี้ตคหนึ่งศูนย์เก้าห้าสกลนครค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบนะคะ อีกคันหนึ่งค่ะ สี่ศูนย์ ดี ที ปีหกสอง สองพันสามร้อยชั่วโมง สีเดิมทั้งคันเว้นกระทะล้อ สี่กระทะแล้วก็สีผานพวนค่ะ นอกนั้นสีเดิม กับมีเก็บเล็กเล็กน้อยๆนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ย้ำเบอร์โทรแม่ค้าอีกรอบนึงนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ เจ้าของร้านรีวิวสินค้าเองนะคะ ซื้อขายตรงผ่านแม่ค้าเลยค่ะ ร้านเราไม่มีเซลล์จำหน่ายนะคะ แม่ค้าจำหน่ายสินค้าเองค่ะ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าระยะส่งฟรีอยู่ที่ หนึ่งถึงสามร้อย กม.ค่ะ ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกสินค้า อ่า ไม่ใช่สิ สนใจรถไถมือสองค่ะ ก็แวะเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะจบหน้าร้านหรือจบออนไลน์ ก็มาคุยรายละเอียดได้นะคะ ถ้าจะจบออนไลน์ค่ะ ก็แอดไลน์มาคุยกับแม่ค้าก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ จะขึ้น ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ วิดีโอคอลดูรถได้เลยนะคะค่ะ ตัวคันโค้งตัวนี้ อ่า เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนามานะคะ กึ่งไร่กึ่งนามาทำทั้งนาทำทั้งไร่ค่ะ สีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ด้านบน สวยๆทั้งสองคันค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ ได้รถปีหกสองค่ะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ก็เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ ชุดไฟติดหมดนะคะ ชุดไฟติดหมด แต่ติดค่ะ ไฟหน้าไฟตาไฟเลี้ยว ระบบหม้อน้ำปกติค่ะ ระบบหม้อน้ำปกติภายในห้องเครื่องจุดมาร์กตามจุดต่างๆ สวยๆค่ะ ค่ะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ เครื่องดีไม่มีอายนะคะ สองคันค่ะ กับคลิปนี้ชุดโฟวินแน่นๆค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หากท่านไหนชมคลิปจบ แม่ค้า มีฝากโปรไว้ตอนท้ายนะคะ ค่ะ เพลาปั่น พี ที โอ ทำงานปกติค่ะ ชุดท้ายตัวแขนปรับนี้ก็จากเจ้าของเดิมนะคะ จากเจ้าของเดิม โปรรถคันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โปรรถคันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ นอกนั้นก็คือทำรายละเอียดให้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่งฟรี หนึ่งถึงสามร้อย กม ไม่ว่าจะเป็นชุดของเหลว เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะ แล้วก็ยางหน้ายางหลังก็ตามที่แจ้งของแต่ละคันนะคะ คันคานโค้ง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็ลด หนึ่งหมื่น บาท เหลือ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คัน คันล่าง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็เหลือ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้จบเลยนะคะ ไม่ ไม่ลดให้เพิ่มนะ แล้วก็รถที่ร้านของเราไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้านะคะ ยังไม่รวมค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้านะ ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ทั้งสองคันค่ะ